คนเราควรที่จะใช้ชีวิตแบบเพิ่มคะแนน มนต์วิเศษจะเกิดขึ้นนอก comfort zone กลัวเมื่อไหร่ให้ทำ ความยุ่งไม่ใช่รางวัลของความสำเร็จ แต่เป็นการที่คุณไม่สามารถบริหารเวลาได้ อะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ เลิก Hello สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ วันนี้มากับคลิป Podcast คุยกับทุกคนให้แบบฟังได้เพลินๆ อยู่เป็นเพื่อนได้ยาวๆเลย เป็นเรื่องราวที่เราอยากเอามาแชร์กับทุกคนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะแชร์นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลย เพราะว่าทัศนคติดีๆในช่องเราก็คือได้มาจากคนดูผู้น่ารักนี่เอง หัวข้อในวันนี้ก็คือ แปด สิ่งที่เลิกทำแล้วที่ช่วยให้ชีวิตรู้สึกสบายขึ้น สบายทั้งกาย สบายทั้งใจมากขึ้นนะคะ อย่างแรกที่ตอนนี้เราเลิกทำแล้วนะคะ ก็คือเคร่งตื่นเช้า คือเราเป็น morning person คนหนึ่ง แล้วก็เสพติดการตื่นเช้ามากๆ เพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มี energy ช่วงเช้านะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่กลายเป็นว่าการที่เราชอบการตื่นเช้าหรือว่าเสพการตื่นเช้าบ่อยๆ มันทำให้เราตีความหมายบางอย่างแปลกๆ <laughs> มันเป็นการตีความที่ค่อนข้าง toxic กับตัวเราเองนะคะ อย่างนัทอาจจะชอบสร้างเช้าในอุดมคติไว้ว่าเนี่ยอย่างแรกของวันเลยนะ productive day ของเราจะต้องตื่น เจ็ดโมงเช้า หลังจากนั้นลงไปชงกาแฟ ไปเขียน planner ต่อใน iPad คือทุกอย่างมันจะเป็น routine ที่อุดมคติแล้วก็สวยงามมาก เพราะฉะนั้นการตื่นเช้ามันจะเป็น step แรกที่เริ่ม routine ทุกอย่างให้มันออกมาสวยงาม แต่กลายเป็นว่ามันจะมีที่นัทชอบไปเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือว่าตื่นสายกว่าที่เราคิดไว้ ซึ่งการที่เราตื่น late ไปแค่แบบครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงมันไม่ได้เป็นอะไรอะแต่ว่าเรารู้สึกแย่กับวันนั้นไปทั้งวันเลย เพราะว่าขนาด step แรกที่เธอคิดไว้ว่าจะทำให้มันเป็นวันที่ดีอะเธอยังทำไม่ได้เลย ทั้งวันมันก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ fail ล้มเหลวตั้งแต่ต้นวัน จนตอนนี้ก็เริ่มปรับละ เริ่มปรับว่าการตื่นเช้ามันไม่ใช่ทุกอย่าง ถึงเราจะเป็น morning person แต่ว่าก็อย่าไปเคร่งที่จะตื่นเช้ามาก เพราะฉะนั้นตอนนี้นะก็คือเลิกเคร่ง ช้านิดช้าหน่อย เลื่อนนาฬิกาปลุกกี่รอบ ถ้ามันไม่ได้กระทบกับการทำงานหรือว่าคอขาดบาดตายหรืออะไรอย่างเงี้ย นอนไปเลย ไม่เป็นไร แล้วก็เราไม่ควรจะใช้ชีวิตโดยการหักคะแนนตั้งแต่ต้นวันอะมันจะมีหนังสือเล่มชีวิต เจ็ดสิบ คะแนนก็โอเคแล้ว เล่มนี้แนะนำว่าคนเราควรที่จะใช้ชีวิตแบบเพิ่มคะแนน ไม่ใช่หักคะแนน สมมุติเลยว่าถ้าเกิดมีนาย A กับนาย B นาย A เขาไปดูหนังใช่ไหม เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่รีวิวดีมาก เขาก็เลยเข้าไปดูหนังด้วยความคาดหวังที่เต็มเปี่ยมสุดๆ แล้วปรากฏว่าพอเข้าไปดูหนังเนี่ย เขามีบางอย่างที่ไม่ชอบอย่างเช่น คอสตูมไม่เห็นสวยเลย นักแสดงเล่นยังไม่ดีเท่าที่ควร แบบเนี้ยเขาก็เริ่มหักคะแนนหนังเรื่องนี้ที่เขาตั้งไว้ตอนต้นร้อยคะแนนหักไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจบเรื่องเขาได้หักเหลือห้าสิบคะแนน ต่อไปคือนาย B นาย B เนี่ยก็เข้าไปดูหนังเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเขาไม่ได้หักคะแนนจากร้อยค่ะ เขามีศูนย์คะแนนตั้งแต่เริ่มเรื่อง แล้วก็เขาค่อยๆเพิ่มคะแนนไปทีละนิด อย่างเช่น อืม หนังเรื่องนี้จัดแสงสวยมากเลย ทำการบ้านมาดีเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ในเรื่อง อ่ะ เพิ่มคะแนนให้อีก อุ๊ย นักแสดงคนนี้เป็นหน้าใหม่แต่เล่นดีมาก ก็เพิ่มคะแนนให้อีก ก็คือสรุปคะแนน ห้าสิบ คะแนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนาย A กับนาย B เนี่ยคะแนนเท่ากันก็จริง แต่ว่าคนที่ใช้วิธีเพิ่มคะแนนแบบนาย B เนี่ยจะ enjoy กับหนังมากกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะ enjoy กับการใช้ชีวิตนะคะ อย่าดำเนินชีวิตแบบหักคะแนนให้เพิ่มคะแนนเอา เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนัดก็พยายามปรับเหมือนกันว่าถ้าเราทำอะไรได้เราค่อยๆเพิ่มคะแนนไป อย่าไปลดจากร้อย เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเป็นการตำหนิตัวเองว่าทำไมทำไม่ได้ วันนี้มันไม่ดีเลยนะ ทั้งๆที่จริงมันก็ไม่ใช่วันที่ไม่ดีอะไรสักหน่อย มันแค่เป็นความคิดของเราเองนะคะ อย่างต่อมาค่ะ สิ่งที่เราเลิกก็คือเลิกหาแต่ข้อมูล action ให้มากขึ้น เป็นเหมือนกันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที่อยู่ในหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำ digital product อยากลองทำแอปพลิเคชัน หรือว่าลองทำ planner รูปเล่มมันดูแบบ เฮ้ย มีข้อมูลที่เราจะต้องศึกษาเยอะแยะมากเลย ไหนดูซิว่าการทำ digital product ต้องเริ่มยังไง พอดแคสต์ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง วิธีการ setting วิธีการปรับโทนเสียง มันทำให้บางทีอะเรามัวแต่ศึกษาเรื่องเรื่องนั้นอะแล้วเราไม่ได้ลงมือทำมันสักทีอะเหมือนนะเรามีภาพในหัวว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง เราจะต้องมีข้อมูลต่อสิ่งสิ่งนั้นอะให้ครบทุกด้าน เพื่อที่ว่าเวลาเราทำมันออกมาแล้วอะมันจะต้องออกมาดีมันจะต้องออกมา perfect ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางที่เราจะรู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำ เพราะว่ามันมีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเรามัวแต่หาข้อมูลแบบนั้นนะ เมื่อไหร่จะได้ลงมือทำจริงสักที อย่างเรื่องพอดแคสต์นัดก็หาข้อมูลเยอะมากจนตอนนี้ก็คือแบบไม่ต้องหาแล้วนัดไปลองทำเลย ลองปรับเสียง ลองจัดฉากหรือลองอะไรใหม่ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเอง คือบางทีที่เราหาข้อมูลเยอะมากๆ มันใช้เวลานาน ทำให้ไฟที่เราอยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นอะไอ้โปรเจกต์นั้นอะมันเริ่มจางลง ไฟมันจะไม่โหมเท่ากับช่วงแรกที่มันแบบอู้อยากทำจังเลย คือเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเราไม่มีวันพร้อมกับสิ่งสิ่งนั้นหรอก เพราะฉะนั้นเริ่มทำไปเลย แล้วก็ค่อยๆปรับไป ค่อยๆหาข้อมูลระหว่างทางไปเรื่อยๆ อย่างต่อมาค่ะ เราพยายามที่จะเลิกตีความคำว่ากลัวในทางลบ เวลาทำงานอย่างเงี้ย มันจะมีบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเรากลัวจังเลยที่จะทำสิ่งสิ่งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าเนี้ยมันดีมากเลยนะ แต่แน่นอนว่ามันจะต้องมีความกลัวเกิดขึ้นหรือความไม่มั่นใจ เพราะว่าบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่ใหม่กับเรามาก จะทำธุรกิจใหม่ ทำโปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรก็ตามนะคะ มันมีความกลัวกับความไม่มั่นใจเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถึงแม้ว่าเราทำสิ่งนั้นไปมันจะดีหรือเปล่า เรา เราไม่รู้เลย มันไม่มีทางมีคำตอบให้เรานะตอนนี้ก่อนที่เราจะทำมัน ถ้าเกิดกลัวแบบนั้นนั่นแหละดี มันแปลว่ามันอยู่นอก comfort zone เรา เหมือนที่หนังสือเรื่อง Manifest เคยบอกนะคะว่ามนต์วิเศษจะเกิดขึ้นนอก comfort zone เพราะฉะนั้นการที่เราได้ทำอะไรนอก comfort zone บ้าง อะไรที่เรากลัวหรือว่าไม่มั่นใจบ้าง แต่เรารู้ว่าเรื่องเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีต่อเรามากๆเลย นั่นแหละ ถ้ากลัวเมื่อไหร่ให้ทำเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนนะคะ ก็พยายามที่จะบอกตัวเองว่าให้ไปทำอะไรที่เรารู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่รู้ว่าสิ่งนี้ดีกับเราแน่นอนสัก สองถึงสาม อย่าง มันจะได้เป็นการบังคับตัวเอง หรือว่าพาตัวเองไปเจอเรื่องราวใหม่ๆ อยู่นอก comfort zone ตัวเองบ้าง เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้เลยว่านอก comfort zone ตรงนั้นมันจะพาเราไปไหน ถ้าเกิดทำได้เราผ่านไม่ได้ เก่งเลย ชมตัวเองได้เลย ถ้าผ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังเรียนรู้ได้อยู่ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ ถ้าเกิดอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจ เลิก <laughs> เราเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมาก เพราะรู้สึกว่าจิตนำกาย จิตเป็นอะไร เดี๋ยวกายมันจะตามมา ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกว่ามัน toxic มันไม่สบายใจเลย มันเกิดขึ้นแค่ในใจเองนะ ไม่มีใครมาตี มาทุบ มาอะไรเราเลย แต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามันเกิดที่ใจตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเริ่มออกมาทางกายเอง เราอาจจะเครียด นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เริ่มส่งผลทางกายตามมา ความไม่สบายใจมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายอย่าง อย่างเช่นอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมการทำงาน อาจจะเป็นคนที่เรารักหรืออะไรก็ตามแต่ แต่คือชีวิตคนเรามันมีเงื่อนไขเยอะมาก มันไม่ได้สามารถที่จะบอกว่าให้หยุดก็หยุดได้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าหยุดไม่ได้ก็จะพยายามเลี่ยงนะคะ แบบทำยังไงก็ได้ให้มันได้กระเถิบออกมาสักนิดนึงให้เรามีความสบายใจมากขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและอย่างข้อนี้มันไม่เหมือนกับข้อที่แล้วนะ ข้อที่แล้วก็คือเรากลัวอะไรสักอย่าง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำมันถูกไหม แต่ว่าอย่างข้อนี้ความไม่สบายใจคือมันเป็นสิ่งที่เรากำลังอยู่ เราไม่ได้สามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าหรือเราไม่เข้า เราต้องมาตัดสินใจกันว่าเราจะออกหรือเราไม่ออก ซึ่งสำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดไม่สบายใจก็จะ หยุดเลย คือนี่แบบเทคความไม่สบายใจเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก เพราะว่าความไม่สบายใจสามารถทำให้เกิดโรคทางกายแล้วก็ทางใจได้นะคะ โรคทางกายก็คืออาจจะนอนไม่หลับเครียดหรืออะไรที่บอกไป แล้วก็โรคทางใจมันอาจจะทำให้เกิดภาวะการ burnout หรือว่าหมด passion อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นการเลือกความสบายใจให้ได้มากที่สุดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการดูแลตัวเองทั้งภายนอกภายในได้ดีนะคะ สิ่งที่เราเลิกทำต่อมานะคะ ก็คือเลิกทำตัวให้ยุ่ง โดนปลูกฝังจากหนังสือมาเยอะมากๆว่าความยุ่งไม่ใช่รางวัลของความสำเร็จ แต่เป็นการที่คุณไม่สามารถบริหารเวลาได้ มันช่างจึกใจเหลือเกิน แต่ก็เห็นด้วยกับข้อนี้มากๆนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความยุ่งเราคิดว่าเราน่าจะยุ่งไปกับแบบการทำงานที่มันกินเวลาในชีวิตเราค่อนข้างเยอะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำ แต่ก็จะพยายามนึกในใจไว้เสมอเหมือนกันว่างานน่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนะ มันเป็นแค่วงกลมวงหนึ่งในชีวิตของเราเท่านั้นเอง เพราะว่ามันมีทั้งทำงาน ครอบครัว เพื่อน การท่องเที่ยว การกิน สิ่งแวดล้อม หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันแบบผสมให้เท่ากับคำว่าชีวิตเราอะ มันไม่ได้มีแค่วงคำว่าการทำงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเรามีเวลาว่างเมื่อไหร่ แล้วเรารู้สึกว่าเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้ว ได้ครบที่แพลนไว้แล้ว เราก็จะไม่ได้ไปหางานทำเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราจะไปหาวงอื่นทำเพิ่ม อย่างเช่น กลับบ้านไปหาครอบครัวไหม หรือว่านัดเพื่อนไปกินข้าว หรือว่าไปร้านหนังสือที่อยากไป มันจะได้รวมเป็นชีวิตที่มีสีสันอะนี่สิองค์ประกอบของคำว่าชีวิตอะ อุ๊ย ดูเป็นสัจธรรมแปลกๆ นี่เรารู้สึกจริงๆว่าบางทีการที่เราทำงานเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วมานั่งกินขนม กินกาแฟ นั่งมองฟ้าแล้ววันนั้นฟ้าสวยอะ มันเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกดีมาก อันนี้มีเรื่องเล่าจากหนังสือเล่มหนึ่ง น่าจะเป็นเล่ม The Wild Cafe นะคะ เขาเล่าเรื่องชาวประมงกับเศรษฐี เรื่องชาวประมงกับเศรษฐีเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ทำให้นัทรู้สึกว่านัทเข้าใจแล้วว่าทำไมเราควรมีความสุขกับปัจจุบัน เพราะเขาบอกว่าเศรษฐีเนี่ยไปเที่ยวพักร้อนที่เกาะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ไปเจอชาวประมง เขาก็เลยแนะนำชาวประมงว่าทำไมคุณแบบไม่สร้างระบบการจับปลา ทำไมคุณไม่แบบจับปลาตอนนี้ให้ได้เยอะๆ เอาเงินไปซื้อเครื่องจักร แล้วก็รันบริหารงานให้ได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณจะได้มีเวลาเอาไปกินข้าวกับที่บ้าน มีเวลาเล่นกับลูกๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำงานทุกวันแบบนี้ ชาวประมงก็บอกว่า แต่ว่าตอนเนี้ยผมก็ได้ทำสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วนะ ได้กินข้าวกับลูก ได้เล่นกับลูกๆ ได้จับปลา เหมือนที่เราชอบบอกว่าทำงานเก็บเงินเยอะๆตอนนี้ ตอนแก่จะได้สบาย ใช่ไหม นั่นก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าสบายของเราในอนาคตมันหมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าเราได้ตื่นตอนไหนก็ตื่น อยากได้กินอะไรก็กิน อยากอ่านหนังสือตอนไหนก็ได้อ่าน แบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เราก็สามารถแบ่งมาทำตอนนี้ได้เลยเหมือนกันหรือเปล่า ทำไมต้องรอจนถึงตอนนู้น เราทำตอนนี้เลยดิ <laughs> ก็จะเลิกทำตัวยุ่งนะคะ ไม่ยุ่งกับงานเยอะจนเกินไป แบ่งไปวงอื่นๆบ้าง ข้อต่อมานะคะก็คือเลิกเปรียบเทียบ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่รู้สึกว่าทำยากที่สุด แล้วก็ไม่ว่าจะไปฟังใครเพื่อนพูด พ่อแม่พูด หรืออะไรยังไง หรือทุกคนฟังเราตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าโอ๊ยมันทำยาก เพราะว่าเราเห็นคนอื่นได้ง่ายขึ้น มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ เพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดีย เราเห็นความสำเร็จของคนอื่นได้ง่ายขึ้น ข้อนี้ทำยากที่สุดจริงๆ แต่รู้สึกว่านัดทำข้อนี้เลิกเปรียบเทียบได้ดีกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าคำนี้มันกระแทกเข้าไปในหัว ซึมเข้าไปในใจได้มากๆ ไม่ใช่เพราะเราฟัง แต่เพราะหนังสือบอกเราเยอะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าระหว่างการฟังกับการอ่าน นัดจะเทคการอ่านได้มากกว่า เหมือนตอนที่นัดสอบที่มหาลัยอะไรก็ตาม ถ้าเกิดเพื่อนมาติวให้ปากเปล่า นัดจะไม่สามารถเก็บอะไรมาได้เลย เราจับมันไม่ทันอะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังสืออะ นัดรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเราสามารถเก็บได้ อันนี้อาจจะส่วนตัวนิดนึงว่า เออ นะเป็นคนนิสัยแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเล่าว่าการที่เราอ่านหนังสือบ่อยๆ แล้วก็ได้อ่านคำว่าเลิกเปรียบเทียบตัวเอง แล้วเขาให้เหตุผลพ่วงมาว่าทำไมเราควรเลิกเปรียบเทียบ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นการชื่นชม เปลี่ยนเขาเป็นแบบอย่างว่า เฮ้ย ทำไมเขาทำแบบนั้นได้อะทำไมเก่ง ทำไมทำของน่ารักขนาดนี้ เราจะยินดีกับเขามากๆ แล้วเราก็จะมองเขาเป็นแบบอย่าง ข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถึงเราจะพูดวันนี้ว่าหยุดเลิกเปรียบเทียบ แต่มันก็ยากจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน แล้วก็ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ สิ่งที่เราเลิกแล้วก็คือเลิกยุ่ง <laughs> เลิกยุ่งกับการตัดสินใจของคนอื่น คือบางทีเราจะเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนคนนั้นเขาถึงแบบตัดสินใจแบบนั้น ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เราคิดว่ามันควรจะทำแบบนี้มากกว่านะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นความคิดที่ว่า อ๋อเหรอ โอเค แล้วคือไม่สงสัยกับการตัดสินใจหรือการกระทำของใครเลย เพราะว่าแต่ละคนมีเงื่อนไขในชีวิตที่เป็น background ข้างหลังอะไม่เหมือนกันเลย ถึงแม้ว่าเราจะ list อะไรมาก็ตามแต่เหมือนกันหมด เรียนโรงเรียนเดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน เงินเดือนเท่ากัน ถึงจะ list มาเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่ามันอาจจะมีบางเหตุผลที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นเหตุผลเล็กน้อยก็ได้ แต่ว่าเขาเอาเรื่องนี้เป็นเหตุผลอันใหญ่ แล้วทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลในตัวของมันเอง มันมีพื้นเพ มันมี background ของทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่สงสัยกับการตัดสินใจของเขาซึ่งต้องเป็นการตัดสินใจที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะ ถ้าเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างมันมันมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามันกระทบกับเรา เราก็อาจจะต้องถามไถ่หน่อยว่า เอ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อาจจะต้องสงสัยนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอะ เราก็จะไม่สงสัยเลย เลิกสงสัยตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเลิกเอาความคิดของคนอื่นมาเป็นความคิดของเรา อันนี้เราแบบไม่ได้โต้แย้งหรือไม่ได้ฟาดฟันหรืออะไรใครเลยนะคะ แต่แค่จะพูดในประมาณว่า คือคนหนึ่งร้อยคนก็มีความคิดหนึ่งร้อยความคิด เพราะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน เขาก็จะมีความเห็นต่อสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามที่ไม่เหมือนกัน เหมือนเอาก้อนหินมาวางหนึ่งก้อน แล้วถามคนร้อยคนว่าแบบอธิบายก้อนหินก้อนนี้ให้ฟังที คนร้อยคนก็อธิบายหินก้อนนี้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะอยู่มุมข้างหลัง อีกคนนึงอยู่มุมข้างหน้า อย่างเงี้ย แล้วก็อ๋อ เมนชั่นหนังสือเป็นเคสเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของพ่อลูกขายลา พ่อลูกเนี่ยเขาจะเอาลาไปขายในตลาดนะคะ เขาก็เลยพากันเข้าไปในตลาด แล้วก็พอพาเดินกันเข้าไปในตลาดเนี่ย คนในตลาดก็พูดว่า เฮ้ย โง่หรือเปล่า ทำไมถึงแบบมีลาทั้งทีถึงไม่ขี่ล่ะ จะมาเดินให้เสียแรงทำไม พอได้ยินแบบนั้นคนเป็นลูกก็เลยขึ้นไปขี่บนหลังลา แล้วพ่อก็จูงลาไปเดินในตลาดไปขายต่อ สักพักหนึ่งก็มีคนพูดขึ้นมาอีกว่า โอ้โห ลูกคนนี้นี่มันยังไงเนี่ยอกตัญญูจริงๆเลย แทนที่จะให้พ่อที่แก่ชราขึ้นไปขี่ แล้วเราเป็นเด็กอะลงมาเดินข้างล่าง คนเป็นลูกได้ยินแบบนั้นก็เลยลงมาเดินข้างล่าง แล้วก็ให้คนเป็นพ่อขึ้นไปขี่ลา แล้วก็เดินเข้าไปในตลาดต่อไป แล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็มีคนในตลาดพูดขึ้นมาอีกว่า โอ้โห พ่อนี่เห็นแก่ตัวจังเลย ลูกก็ยังเล็กแทนที่จะให้ลูกขี่ ตัวเองกลับมาขี่เองซะงั้น เนี่ยแหละทุกการกระทำมันมีความคิดเห็นหลายๆมุมเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะลูกขี่พ่อขี่หรือว่าไม่มีใครขี่ลาเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่สะดวกว่าพ่อลูกคู่นี้จะทำยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือเอาที่สะดวกเรา เพราะว่าเราจะเป็นคนรู้เงื่อนไขตัวเราเองได้ดีที่สุดว่าทำไมเราถึงต้องเลือกทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจของเรามันอาจจะไม่ได้ make sense สำหรับคนอื่น แต่มันสะดวกเราอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าไปกระทบกับใคร นั่นก็คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเราแล้ว เหมือนที่นันเนกเขียนในหนังสือว่าก็สะดวกแบบนี้ ก็เลยทำแบบนี้ เราสามารถขอคำแนะนำจากคนอื่นได้ ไปขอคำปรึกษา แบบถามผู้ใหญ่ ถามรุ่นน้อง ถามรุ่นพี่ ถามเพื่อน ได้หมดเลย แต่ว่าสุดท้ายคนที่ตัดสินใจก็คือ ตัวเราเองนะคะ อันนี้ปรับได้กับหลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ทำงาน หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ รับรู้เงื่อนไขตัวเอง แล้วก็เลือกทำตามใจตัวเองเถอะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน นี่ก็เลยเป็นแปดเรื่องที่เราพยายามจะเลิกนะคะ ยังแบบไม่สามารถเลิกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ก็ฝึกๆในทุกๆวัน อันไหนทำได้มากได้น้อยก็ค่อยๆทำกันไป หวังว่าคลิปนี้จะฟังได้เพลินๆนะคะ แล้วก็อยากฟังความคิดเห็นทัศนคติดีๆจากทุกคนใต้ล่างเหมือนกัน เพราะว่าเราชอบ community ในช่องเรามากนะคะ เป็นสังคมที่น่ารักคุณภาพ แล้วก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆกันเสมอมาเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากฟังเรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวจะทำเป็นแนวพอดแคสต์อยู่เป็นเพื่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย